สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ครูลีได้ไปร่วมบุญทำบุญนะคะ ที่บ้านหอบฝันนะคะ ไปบ้านแม่หน่อยค่ะพี่น้องคะนะคะ ไปร่วมกฐินสามัคคีนะคะ ก็ไปให้กำลังใจแม่หน่อยนะคะ FC แฟนคลับก็ฝากจับมือค่ะครูลีไลฟ์สดเพิ่นก็ว่าฝากจับมือ ให้กำลังใจแม่หน่อยนะคะ ให้แม่หน่อยก็สู้ๆนะคะทำกิจการอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จเนาะค่ะเนาะไปฮอดแม่หน่อยจับมือเลยค่ะพี่น้องคะขณะนี้กำลังเดินทางเข้าไปไปฮอดแล้วก็จอดรถไว้นะคะแม่หน่อยเพิ่นทำภารกิจอยู่ก็นั่งท่าเพิ่นเด้อค่ะเด้อ พ่อบ้านคุรีเพิ่นก็เลยเดินเลาะเก็บบรรยากาศรอบๆบ้านหอบฝัน บ้านหลังนี้นะคะ เป็นน้ำพักน้ำแรง เป็นแรงกำลังใจจาก FC แฟนคลับนะคะ ที่เพิ่นให้น้องด้วยความรักความแพงด้วยความเอ็นดูนะคะน้องเป็นเด็กดีอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งของเราฉลาดรู้ความนะคะ แถมพัฒนาได้ดีตลอดมา ครูลีก็เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ กำลังใจที่มาจากน้ำจิตน้ำใจ อันบริสุทธิ์ของครูลีเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้เด็กน้อยคนหนึ่ง เด็กน้อยตาดำๆได้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องทุกเรื่อง ที่น้องกำลังก้าวเดินค่ะ นี่คือด้านรั้วนะคะแม่น้อยก็เร่งสร้างให้พร้าวทาสีนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็อีกอย่างบ้านก็เสร็จแล้วรั้วก็ต้องเสร็จนำเนาะค่ะเนาะก็เป็นการป้องกันนะคะ เดินเข้าเดินออกก็เป็นห่วงอยู่นะคะ แต่แม่น้อยก็มีญาติพี่น้องมาอยู่นำเด้อพี่น้องเด้อในช่วงงานนี้ เราเป็น FC แฟนคลับเนาะค่ะเนาะก็คอยให้กำลังใจนะคะคอย support บ่ว่าน้องสิขายเสื้อรัตนาภรณ์แบรนด์ตัวใดนะคะครูลีก็คอยอุดหนุนนะคะที่ไปนำกันก็พากันอุดหนุนค่ะพี่น้องค่ะครูลีได้เป็นตัวสุดท้ายพอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะจะแม่นโชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เกือบสิบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ตามรั้วตามสวนเพิ่นก็เมี้ยนสะอาดสะอาดนะคะแม่น้อยเพิ่นปรับปรุง มีพี่น้องมาช่วยเมี้ยนช่วยทำ ในวันที่1นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญมาเด้อค่ะมาค่ะมาเฮ็ดบุญ เป็นกฐินสามัคคีนะคะ โดยแม่น้อยกับพ่อเอกและน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ พระเจ้าอาวาส คนก็ผ่านไปผ่านมาตลอดนะคะบ้านแม่น้อยนี่ แขกก็บ่อึด FC แฟนคลับด้วยความรักอีหล่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาเขียนติล่ะมาพากันมาเฮ็ดบุญนะคะมาเสียบต้นเงินเด้อพี่น้องเด้อนะคะนี่ก็เป็นรถไผรู้บ่คะรถอามะเดี่ยวอามะเดี่ยวแสดงอยู่อำเภอศรีรัตนะเนาะศรีรัตน์นะคะก็ห่างจากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ่จักกิโลนะคะนี่ช่างทาสีค่ะพี่น้องคะก้มหน้าก้มตาทาสีพาวเฮ็ดพาวแล้วเด้อค่ะแล้วก็เห็นหลังสีชมพูน่ะก็เป็นบ้านพ่อเอกที่เลาเฮ็ดเป็นบ้านนอกดาวน์ผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปในเพจพ่อเอกเด้อค่ะครูลีก็เป็นคนหนึ่งเป็น FC อีหล่าน้อยนอกจากเป็น FC ก็มีช่องเป็นของตัวเองเรียกว่าช่องครูลี JO1 Official นะคะก็คอย support คอยให้กำลังใจคอยโปรโมตคอยประชาสัมพันธ์นะคะเอาแต่กระแสดีกระแสบวกเรื่องอื่นๆบ่เกี่ยวเอาแต่สิ่งดีงามให้อีหล่าน้อยให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาภรณ์ ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องคะผู้ใดได้ยินครูลีเว้าก็กดแหน่เด้อค่ะมุงหลังคาให้กดถูกใจนะคะจั่งใดก็เบิ่งแยงกันนะคะรักน้องนะคะก็คิดว่าสิ่งที่เฮ็ดนี่บ่แม่นว่าเราไปบังคับน้องเด้อแต่ความที่ครูลีเป็นคนศรีสะเกษนะคะก็อยากจะให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นแม่น้อยเป็นพ่อเอกผู้ต่อสู้ชีวิตเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะรอบๆบ้านน้องก็จะเป็นต้นข้าวนะคะเริ่มจะแก่ออกรวงนะคะพี่น้องคะได้คุยได้สนทนากับแม่น้อยแล้วเลาว่าเลาบ่มีนาเด้อเลาก็มีแค่หม้องอยู่ก็เลยว่าแม่น้อยสุดๆแล้วล่ะดีที่สุดแล้วมีส่ำใดก็จั่งเป็นของเราเพราะฉะนั้นก็สู้ไปนะคะเนาะทุกคนต้องต่อสู้ทุกคนต้องอดทนนะคะอดทนให้ถึงวันที่เราจะประสบความสำเร็จ จะช้าจะเร็วก็ต้องรอนะคะพี่น้องคะค่อยๆก้าวขึ้นเหมือนก้าวขึ้นบันไดเราจะพบแสงสว่างเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับทั่วโลก FC แฟนคลับทั้งในประเทศนะคะก็คงจะเห็นนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งบ่ธรรมดานะคะน้องเป็นพรีเซนเตอร์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะพี่น้องคะเมื่อคืนน้องก็แสดงอยู่อุดรนะคะแสดงอยู่ที่ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะ แล้วก็มาแสดงอยู่หนองบัวลำภูนะคะพี่น้องเนาะ เฮาอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปให้กำลังใจเด้อค่ะ ส่วนครูลีนี่ก็สิคอยให้กำลังใจอยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะค่ะ วันที่ 30 อีหล่าน้อยนะคะ เพิ่นก็สิมาแสดงอยู่นะคะ อำเภอศรีณรงค์ สุรินทร์ นี่ล่ะใกล้บ้านที่สุดนะคะ ช่วงนี้ครูลีก็เพียรทำบุญนะคะ เข้าพรรษาแล้ว บัดนี้ก็มาบุญกฐินนะคะ เฮ็ดตามกำลังที่เจ้าของเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ การเฮ็ดบุญ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเสียดาย เฮาสิบ่ได้บุญเด้ค่ะ บ้านหอบฝันจะแม่นงามงามๆ พี่น้องคะ พี่น้องว่างามบ่ ถ้าแม่นว่างามกดคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อ นี่แหละค่ะบ้านหอบฝันของอีหล่าน้อยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ที่แนมเห็นนั่นคือรถครูลีเด้อค่ะ 3590 นะคะ อีหล่าน้อยได้เคยนั่งเจิมให้แล้ว ถ้าหากมีบุญวาสนาไปไสมาไสก็สิปลอดภัย เพิ่นก็ โอ้ย ฮู้ความ น้องอุ๋งอิ๋งฉลาดนะคะ พัฒนาการดีแฮง อนาคตนี่ได้เป็นแท้ราชินีหมอลำ ส่งกำลังใจให้อีหล่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาชมก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ในช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจทุกคน ขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนอง ทองไหลมา ขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย